Now to strike.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมเมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปเดี๋ยววันนี้ว่าจะลงให้สองคลิปแล้วกันเดี๋ยวลงคลิปเนี่ยตอนเนี้ยตอนตอนที่เห็นกันอยู่เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวไปลงให้เย็นๆอีกทีนะโอเคนะครับผมวันนี้เล่นเป็นโอเมนนะครับมีคนเห็นว่ามีคนอยากได้อยากเห็น เจอปลาไหลวะลำบากนะเนี่ยเอาเกี่ยวไม่โดนเฮ้ยเอลสุมาหลบก่อนได้สวยงามหลบได้แต่ตีสู้ไอไหลนี่ไม่ได้อันนี้ผมใส่เป็นตีไว ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันจะไม่มี Golden Body ซึ่งเดี๋ยว เมื่อกี้ก็ว่าวอีกว่าวอะไรนักหนามันจะไม่มี Golden Body ซึ่งมันจะไม่ค่อยถึกนะครับแต่ว่ามันจะตีไวในช่วงต้นเกมเอามาช่วยติด passive นะครับเฉยๆผมจะมาสอนการยืนเลนถ้าใครอยากใส่ Golden Body ก็ได้นะมันก็แล้วแต่โอ้ยไม่ทันเขามีพานิช โอ้ยตอนนี้ยังสู้ไม่ได้หรอกแต่ตอนหลังน่าจะได้อยู่ตอนหลังไม่ได้หมายถึงหลังแบบหลังเกมอะไรงั้นนะหมายถึงแบบเราเวลสี่เวลห้าน่าจะพอได้แล้วล่ะ เกมสู้ไม่ได้เดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคการยืนเลนนะครับอ่ะเราเจอกับปลาไหลเราควรทำไงด้วย เอาแค่ยืนเลนพอ เรื่องของการอัพ skill นำเนี่ยผมแนะนำให้อัพสองนำนะครับผมแต่ว่า จะอัพหนึ่งนำก็ก็ได้แต่อัพสองนำดีกว่าถ้าทุกคนถนัดอัพสองนำแต่ผมชอบอัพหนึ่งนำไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมถนัดอัพหนึ่งนำมากกว่า นี่ไงเกือบได้เนี่ย เฮ้ยกดผิดจังหวะแล้วแม่งไม่ได้ตีมัน skill สองอยู่ไหวปะวะ วัดดวงวัดใจ ถ้าไม่ดีวะ ว้ายโอ้โห ขออีกทีหนึ่งไม่ตายอีกนิดเดียวอืดโอ้โหไม่ตายจริงด้วยนิดเดียวโอเคไม่เป็นไร ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าเขากด skill สองแล้วเราออกจากไฟได้อะ แล้วเราก็ถอยไปตั้งหลักแล้วเอา skill ulti กลับมางัดคืนเงี้ยน่าจะได้อยู่แต่ตอนนี้เรายังไม่มี ulti ไงผมผมเลยจะบอกว่ามี ulti น่าจะสู้ได้อะ เพราะว่าเราสามารถรอให้เขากด skill สองแล้วเราค่อยเข้าไปบวกได้ อย่าลืมเรื่อง rune นะครับถ้าสมมุติว่า rune เนี่ยใครอยากได้ถึกๆจะใส่ Golden Body ผมก็แนะนำใส่ไปสักเจ็ดเม็ดไม่ก็แปดเม็ดนะครับส่วนที่เหลือเอาใส่เป็น rate นะครับเพื่อจะได้ มีโอกาสติดคีบ้างเพราะตัวมันตีไวครับติดคีก็ดีแต่เอาเวกคือมันมีคีให้ในตัวอยู่แล้วไงก็เลยไม่ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ rate แล้วก็มีตีไวยี่สิบหกเดี๋ยวตอนได้ทารอนนี่ก็หวดยับแล้วจริงๆตอนนี้เงินเราก็พอได้อยู่ครับแพ้ไหลนิดนึงเขาเอาพานิชมานะเขาเก็บคีปง่ายกว่าเรา เงินเลยแพ้มันนิดนึงเนี่ยเราเวลสี่เนี่ย ชึบชึบชึบได้นกสวย ปึ๊บเนี่ยมันกด skill สองแล้วเราก็ถอยตีให้ครบครับตีให้ครบเกือบสี่ทีแล้วค่อยหันไปล็อกนี่อย่างนี้ เขากด skill สองไปแล้วยังไงเขาก็น่าจะ แพ้ผมอะ เอ้าสวยงามนะครับ โอเค เขากด skill สองไปแล้วไงอย่างที่บอกมี ulti เราล่อให้เขากด skill สองแล้วเรา ulti ไปล็อกเขาก็หนีเราไม่ได้แล้ว ได้อยู่นะครับตีมังกรก่อนผมจะมาบอกเทคนิคการอ่าการฆ่าในเลนของโอเมนนะครับทุกคนเห็น stat ไหมมันตีห้าทีมันจะติดถูกปะเราเดี๋ยวไอ้นี่มา อะไรนะ คิวเลนเลยไม่เสี่ยงตีต่อเมื่อกี้เราตีไปให้ครบสี่ทีก่อนแล้วพอจะถึงทีที่ห้าเนี่ยเราไม่ต้องตีเราไปล็อกฮีโร่ฝ่ายข้ามแล้วเราตีฮีโร่ฝ่ายข้ามให้ติดทีที่ห้าเลยแล้วมันจะบวกได้ เออมันจะเป็นการแบบเข้าไปบวกโดยที่เราไม่ต้องไปเสีย stat แบบ คือบางคนอะเล่นอะอาจจะแบบเข้าไปล็อกก่อนงี้ใช่ไหมแล้วก็ไปตีสดๆใส่ฮีโร่เงี้ยเพื่อเก็บ stat คือมันจะช้านะครับ มันจะไม่ได้การเนี่ยเขาเสีย skill สองแล้วล็อกเลยเขาเสีย skill สองแล้วผมเลยสู้ดู ถ้าไม่ไหวก็เป็นเพราะว่าเลือดเราน้อยกว่าตั้งแต่แรกนี่แหละ <laughs> ไม่ไหวนิดนึงไม่เป็นไร ลองงัดดูมั่ง เอาจริงๆผมก็อยากอัพสองนำนะเว้ยแต่ผมชอบเผลอไปอัพหนึ่งนำก่อนตลอดเลยอย่างที่บอกถ้าหนึ่งนำสำหรับผมผมก็เล่นได้นะมันก็ไม่อะไรมาก ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยตีไปเงี้ยสามปุ๊บสี่เนี่ยเงี้ยที่สุดท้ายเงี้ยสมมุติว่าเขาเราจะคิวเขาอะเราไม่ต้องตีเราไปล็อกเขาแล้วเราตีเขาเลย นะครับผมมันจะทำให้ค่าง่ายกว่าดีกว่าแบบไปล็อกปุ๊บ แล้วก็ตีห้าทีกว่าจะเก็บ stat พอดีอะล็อกหมดต้นเกมอะล็อกหมดอะ <laughs> ไม่ทันได้ใช้แส้ฟาดอะพอใช้แส้ได้อีกทีนึงแม่งก็หนีไปละ เฮ้ยชิบหายแล้วหนึ่งเนี่ยนับไปสองอะสาม อะสี่เราก็เล็งจะล็อกเลยเห็นปะเล็งเล็งเล็งเตรียมเตรียมเตรียม นี่ครับปุ๊บได้แล้วเห็นปะ เนี่ยเห็นปะ เขาก็อยู่ในวงเราแล้วเราก็แบบจะงัดได้พอดีเลยโดยที่ไม่ต้องไปรอเก็บ stat ครบอีกรอบเนี่ยประมาณเนี้ยครับผม เห็นปะมันก็จะได้ละถ้าสมมุติเมื่อกี้ล็อกเลยแล้วไปตีเก็บ stat ทีเดียวห้าทีเลือดเขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ลดขนาดนี้อ่ะเพราะว่า ต้นเกมอ่ะอย่างว่ามันตีช้ากว่าจะเก็บ stat เสร็จวงแม่งล็อกแม่งก็จะหายไปอยู่แล้วนะครับผม อืมตืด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  เฮ้ย โอ้ผมลืมไปมันมี punish เมื่อกี้น่าจะลากออกมาตีไกลๆผมลืมผมลืมมันมี punish <laughs> ลืมจริงๆอย่าเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าสมมุติว่ามันมีโอกาสให้ gank เราก็ gank นะครับโดยการใช้ flicker ไปล็อกตัวแบบไกลๆอย่างนี้ในเลนกลางนะครับผมที่เอา flicker มาเนี่ยคือในจังหวะ fight เนี่ยเผื่อจะไปล็อกตัวสำคัญเขาได้นะครับ ถ้าสมมุติว่า gank ไม่ได้ก็ไม่ gank ถ้าสมมุติ gank ได้ก็เดินไปกลางแล้วก็ไปล็อกให้หน่อยก็ได้อะไรอย่างนี้แต่ถ้า gank ไม่ได้เราก็ยืนเลนไปเรายืนเลนแข็งๆไปเพราะว่าตัวโอเมนมันเก่งหนึ่งหนึ่งมากกว่า team fight อยู่แล้วโดยเฉพาะต้นเกมเลย อ่ะนับนะหนึ่งสอง อ่า เหลือ ครบเนี่ยแล้วก็มาตีอีกหนึ่งทีแล้วก็ติดเลยก็ได้แล้วเนี่ยเห็นปะชึบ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 คิวกดกด skill สองสู้ผมด้วยเห็นปะเนี่ย ประมาณเนี้ยครับ เนาะ มันก็จะดีกว่านะครับ ผมจะมาสอนแค่นี้แหละผมจะไม่ได้จะมา คือ ผมเป็นคนแบบจะไม่ทำคลิปมาเล่นแบบโชว์เทพเก็บหกเก็บห้าอะไรพวกนี้อยู่แล้ว <laughs> ผมแค่จะอยากให้ทุกคนได้ความรู้นะครับว่าเวลายืนเลนเงี้ยทำไงผมเล่นไม่โหดผมไม่ใส่ใจหรอกว่าเออตานี้ผมโหดไหมถ้าสมมุติว่าตานี้ทุกคนดูแล้วเออมันมีประโยชน์มันได้ความรู้ในการเล่นเพิ่มขึ้นมันก็ มันสำหรับผมอะเนาะมันผมต้องการแบบนั้นเว้ยผมไม่ได้ต้องการว่าเฮ้ยต้องเห็นผมโหดตลอดเลยนะเกิดมาคลิปมาเอ้ยต้องเล่นดีนะอะไรอย่างงี้ผมไม่ได้ยึดติดนะครับ ถ้าสมมุติผมยึดติดจริงผมไม่ลงคลิปแพ้ติดกันสามคลิปหรอก <laughs> เพราะเคยลงคลิปแพ้ติดกันสามคลิปนะแต่สามคลิปนั้นคือมันมีประโยชน์หมดเลยมันมีประโยชน์กว่าคลิปที่ชนะบางครั้งอีกอะคือการพ่ายแพ้บางครั้งมัน มันทำให้เราเก่งขึ้นนะจริงจริงปะเออ โอเคไม่โดนแม่ง คือบางครั้งชนะไปก็ จะเล่าจะให้เล่าประสบการณ์ก็จะยาวว่าจะไปเล่า Talk to all คือผมมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ อ่ามันแบบ ฆ่าแม่งโอ้ยว้าวชิบหายเฮ้ยอุตส่าห์เล็งไว้อย่างดีมันหลบทันได้ไงวะ เดี๋ยวผมค่อยเล่าดีกว่าผมไม่เล่าไป talk talk to all ดีกว่าว่าจะว่างั้นเถอะ คือเวลาเราแพ้เนี่ยเราจะรู้ว่าเราแพ้เพราะอะไรใช่ไหมถ้าสมมุติเรารู้ว่าเราแพ้เราเลือกฮีโร่อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นการแบบเปิดเปิดเหมือนเปิดโลกให้กว้างขึ้นอ่ะแล้วมันจะทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าไอ้วีล่าอย่าตัดเรา กดเกาะทำไม มันจะทำให้เราแบบเขาเรียกว่าไงมันอารมณ์เหมือนกับว่า เอาเอากลับมาแก้ไขได้เออประมาณนั้นอ่ะซึ่งถ้าสมมุติเราชนะต่อไปเรื่อยๆเราก็จะไม่รู้จุดผิดพลาดของเกมเลย เพราะบางครั้งเราชนะเราก็คิดแค่ว่าเอ้ยเราชนะแต่เราไม่ได้ดูว่าเราชนะเพราะอะไรอะไรเงี้ย แล้วเราฝ่ายตรงข้ามไม่อาจจะไม่โหดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบไม่ค่อยเก่งนะครับคือแพ้คนเล่นแพ้มันเล่นเก่งขึ้นอะไรเงี้ย พอเข้าใจปะ งงไหมไม่งงใช่ไหมคิวเลนไปทำอะไรตรงนู้นปะเอ้ากำลังจะไปเลยแม่งเอ้ยไม่ทัน ก็เลยคิดว่านั่นแหละครับคือตัวผมมันเป็นงี้แหละ ถามว่าชนะเยอะแล้วเอ่อคนชนะเยอะกับคนชนะไม่เยอะใครเก่งกว่ากันอันนี้ก็วัดไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเก่งคนเดียวแล้วชนะจะมีทีมไว้ทำไมวะใช่ไหม จะมีทีมไว้ให้เล่น ห้าห้าทำไมจะมีฮีโร่มาทำไมหลายสายถ้าเก่งคนเดียวแล้วนะไม่ทำฮีโร่สายเดียวไปเลยแยกกันเล่นไปเลย จะมีมาทำไม support มีแท้งเพราะมันต้องพึ่งเพื่อนไงเออเก่งคนเดียวแล้วชนะแล้วจะมีทีมมาทำไม ผมมีเพื่อนอะหลายคนอะมีตี้เก็บ win เข้าใจคำว่าตี้เก็บ win ไหม ตี้เก็บ win หมายถึงแบบอ่าเล่นเล่นด้วยกันห้าคนแล้วก็ชนะรัวๆไงอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าตี้เก็บ win นะครับผม ได้ปะวะขาป้อม flicker ล็อกชุบสวยเนี่ยประมาณเนี้ยถ้าใช้ flicker ได้ละเห็นปะ คิวชิวๆไม่ให้มันหนีนะครับ คิวเลนมาสกัดมาโอ้ เฮ้ยขอบคุณสกัดแม่งผลักผมออก <laughs> ไม่น่าห้าวเลยเมื่อกี้อุตส่าห์เห็นแล้วเดี๋ยวเล่าต่อนะ เพราะผมจะกลับบ้านละเล่าได้ละโอเค คืออ่าตี้เก็บ win เนี่ยเคยเห็นหนักๆสุดนะเอาแบบดีๆสุดเลยคือเล่นเป็นพันตาเล่นพันตาสองพันตา ชนะประมาณพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดอะแพ้แค่ไม่ถึงร้อยตาไม่ถึงสิบตาด้วยบางทีสมมุติแบบเล่นไปพันตาก็ชนะพันหนึ่งร้อยพันสองร้อยตาอะไรเงี้ยจากเล่นแบบพันสามร้อยตาก็อาจจะแพ้สักเจ็ดแปดตาเนี่ยตี้เก็บ win นี่คือตี้เก็บ win คือชนะเป็นพันแพ้แค่แค่แพ้ไม่ถึงสิบตาว่างั้นเถอะอันนี้คือตี้เก็บ win ซึ่ง มันก็ มันก็จะได้อย่างนั้นถ้าสมมุติเขาเล่นกับทีมเขาแต่พอเขามาแยกเล่นด้วยกันเองเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวหาผมอวยตัวเองอีกปะ อ่าเขาเรียกว่าไงวะ เดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอยากจะเล่าแต่ก็อยากจะบวกล็อกมันหนึ่งทีคิวให้ได้เพื่อน จังหวะจริงๆล็อกตัวอะไรก็ได้นะครับถ้าเกมนำอย่างเงี้ยแต่ถ้าถ้าเกมเสียเปรียบล็อกตัวสำคัญเขาที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาดีกว่านะครับ ไป มานี้ตีป้อมเลยฟรีๆเอาเอา เอลสูคิดว่า skill สองเป็นของนาคอสเหรอมันกดผิดเออคิดว่าแบบเออคือมันเหมือน skill นาคอสนะคือกดหน้าไปหลังก็ปัดหลังไว้หน้านะครับ สงสัยเอลสูกดผิดหัดเล่นอะไรอย่างงี้ คืออ่าไอ้ตี้เก็บ win อะไรพวกเนี้ยถามว่าเก่งทุกคนไหมก็ต้องมีบางคนที่เก่งอ่ะแต่จะมีบางคนที่แบบไม่เก่งบ้างก็มี คือแบบคนในทีมเนี้ยเอาจริงๆมาแยกเล่นกันบางบางครั้งก็ ไม่สามารถจะสู้คนธรรมดาได้เลยนะครับขนาดที่ว่าชนะเป็นพันตาเข้าใจปะ เหมือนคนคนหนึ่งอ่ะเรามีห้าคนนะเรียกว่าตี้เก็บ win warp ตรงนี้เป็นไรปะวะ <laughs> พูดอยู่อยากพูดอยาก warp เร็ว อ่ามีตี้เก็บ win มีห้าคนอ่าอาจจะเก่งสักสามคนแต่ว่าเล่นเป็นแผนกันมันก็เลยชนะแต่พอมาแยกเล่นกัน skill play แต่ละคนไม่สูงคือ จากประสบการณ์ผมนะว่าเออเคยเจอตี้เก็บ win มา บะมันมันมันเล่นด้วยกันเก่งอ่ะมันมันเก่งจริงห้าคนคือชนะเป็นพันแพ้แค่เจ็ดแปดตาแต่พอมาแยกเล่นกันอ่ะห้าคนมันชนะผมไม่ได้สักคนโอเคปะประมาณเนี้ย อันนี้ก็ไม่ได้จะอวยอันนี้จะเล่าจากประสบการณ์จริงก็คืออยากจะบอกว่าแพ้ชนะมันไม่ได้วัดความเก่งเสมอไปบางครั้งอ่ะ เราแพ้มันทำให้เราเก่งขึ้นเว้ย มันให้เราได้ประสบการณ์ชิบหายแล้วเข้าไปทำไมวะเนี่ย เวลาพูดเวลาผมพูดอะไรผมจะเสียสติว่ะ เห็นเห็นเห็นอะไรใน minimap ก็อยากจะบวกหมดพอละประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเล่าใน Talk to All ยาวๆเลยดีกว่าผมบอกว่าจะทำนานและไอ้ Talk to All วิธีการดูเกม MOBA ว่าใครเก่งใครไม่เก่งเนี่ยเมื่อกี้มันอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหาเดี๋ยวผมหาโอกาสทำให้ดูครับเร็วๆนี้แหละ จะมาสอนวิธีการดูว่าเออดูยังไงว่าใครเล่นเก่งใครไม่เก่งรับรองว่าไม่ใช่แรงไม่ใช่อัตราชนะแน่นอนผมใบ้ไว้ก่อนเลยแค่เนี้ย เออจะบอกเลย โอเคมาตีป้อมกันดีกว่า ถามว่าผมเอาเครดิตอะไรมาเล่าใช่ไหมว่าตัวเองมีความพิเศษอะไรถึงจะมา อ่าทำให้คนดูเชื่อใจได้ว่ามันวัดด้วยแบบนี้จริงๆผมไม่มีอะไรหรอกครับผมจะพูดให้ฟังเนี่ยแหละแล้วคุณก็คิดเอาว่ามันจริงไหมโอเคนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับประมาณนี้เนาะเทคนิคการเล่นโอเมนนะครับ